กระแสในโลกออนไลน์ โพสต์เราต้องส่งประกันสังคมต่ออีกหรือ โอกาสได้รับในยามฉุกเฉินไม่มีเลย ผู้ประกันตนคิดว่าจริงหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ตอนนี้กระแสทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ หรือโลกแห่งความเป็นจริง ได้ออกมาขับเคลื่อน ขอเงินชราภาพบางส่วนคืนให้กับผู้ประกันตน และขอให้มีการแก้ไขพรบกฎหมายประกันสังคมเป็นต้น ซึ่งล่าสุดโลกออนไลน์ได้โพสต์ผู้ประกันตนจำเป็นต้องส่งเงินสมทบประกันสังคมอีกหรือ ได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลเป็นจำนวนมาก สำหรับรายละเอียดติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจที่มีการแชร์บนโลกโซเชียล จากกรณีที่ทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทย ต่างก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้หลายสถานประกอบการต้องหยุดชะงัก ประชาชนหลายพันคนต้องตกงานพร้อมหนี้สิน ทางภาครัฐจึงได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล โดยให้ประชาชนได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และอีกหลายๆโครงการที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคม ก็ได้ออกมาหรือมีมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังว่างงานจากผลกระทบของโควิด สองพันสิบเก้า เช่นกัน แต่ณเวลานี้ยังไม่มีใครได้เงินชดเชยจากสำนักงานประกันสังคม หรือได้รับล่าช้า จึงได้มีผู้โพสต์ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ถามชาวโซเชียลว่า เรายังต้องส่งต่ออีกหรือไม่ เมื่อรู้ทั้งรู้ว่าโอกาสที่จะได้รับในยามฉุกเฉินแทบไม่มีเลย ซึ่งจากหลายๆความคิดเห็นก็ได้แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป ทั้งในด้านบวกหรือด้านดี เช่น มีหลายๆคนที่เคยเข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉิน สามารถเบิกจ่ายประกันสังคมได้ และยังบอกอีกว่าส่งไปเหอะ เพราะประกันสังคมนั้นช่วยได้จริงๆ ส่วนสำหรับด้านไม่ค่อยดี หรือด้านลบก็มีเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ส่งไปทำไม เวลาขอได้เงินคืน ยากมาก เงินว่างงานก็ยังไม่ได้รับ ไปโรงพยาบาล พยาบาลถามว่าใช้ประกันสังคมเหรอ ก็นั่งรอไปเหอะ ไม่เรียกสักที รอนาน บางที ครึ่งวันก็มีเป็นต้น สำหรับผู้ประกันตนคิดว่าจริงหรือไม่ เรายังต้องส่งต่ออีกหรือไม่ เมื่อรู้ทั้งรู้ว่าโอกาสที่จะได้รับในยามฉุกเฉินแทบไม่มีเลย ทางช่อง YouTube HR Channel ขอแสดงความคิดเห็นแบบผู้ประกันตน ฐานะผู้ประกันตนเช่นกันนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube HR Channel ขอแสดงความคิดเห็นในฐานะผู้ประกันตน และหากผู้ประกันตนท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น ขอให้ใช้สิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้โดยผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งด้านดีทางช่อง YouTube HR Channel ก็คิดว่าดีนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ และยังได้รับเงินสงเคราะห์บุตรทุกๆเดือนเดือนละหกร้อยบาท อย่างน้อยก็มีค่านมบุตรจนถึงบุตรมีอายุหกปี ยังได้รับเงินช่วยเหลือเหมาจ่าย ค่าฝากครรภ์ค่าคลอดบุตร รวมถึงกรณีหากผู้ประกันตนเสียชีวิต ยังมีเงินเหมาจ่ายค่าทำศพ ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ตามความหมายของสำนักงานประกันสังคมกันเลยนะครับ แต่สำหรับประเด็นโลกออนไลน์ที่ได้มีการสอบถามกันเข้ามา มุ่งเน้นประเด็นเงินชราภาพของผู้ประกันตนที่สะสมส่งเข้ากองทุนประกันสังคม และยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งที่นายจ้างสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ยังรวมถึงเงินของทางรัฐบาลที่สมทบเพียงน้อยนิดก็ตาม ซึ่งประเด็นเหล่านี้ทางผู้ประกันตนสงสัยหรือไม่อยากจะส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม อาจจะเป็นเพราะว่าสามข้อหลักๆดังต่อไปนี้ ประเด็นข้อที่หนึ่งผู้ประกันตนสงสัยว่าเงินของผู้ประกันตนที่สะสมและเงินของนายจ้างที่ส่งสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือนยังอยู่หรือไม่ หายไปไหนหรือไม่เวลาขอเงินคืน กรณีว่างงานช้าหรือยังไม่ได้รับ ซึ่งขอเสนอแนวทางแก้ไขให้กับประกันสังคม อาจจะต้องแสดง รายงานแหล่งเงินกู้ของสำนักงานประกันสังคม ให้กับผู้ประกันตนทราบทุกๆเดือน ที่สำนักงานประกันสังคมนำไปลงทุนอะไรบ้าง ประเด็นที่สอง สาเหตุที่ผู้ประกันตนไม่อยากส่งเงินสมทบแล้วก็อาจเป็นเพราะว่า ไม่รู้ว่าส่งเข้าไปแล้วเงินหายไปไหน และเห็นว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา เช่น โครงการของรัฐบาลได้ออกมาช่วยเหลือ ก็เลยไม่เห็นว่าทางสำนักงานประกันสังคมจะช่วยอะไรให้กับผู้ประกันตน และประเด็นข้อที่สามข้อสุดท้ายนะครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดเริ่มมาอีกระลอกแล้ว สำนักงานประกันสังคมจะมีแนวทางอย่างไร และมุ่งเน้นช่วยเหลือผู้ประกันตนอย่างไร ควรจะรีบออกสื่อ ชี้แจงผ่านสื่อ ข่าวสำนักงานประกันสังคม ก็เลยทำให้ผู้ประกันตนไม่คิดอยากจะส่งเงินเข้าประกันสังคมต่อไปอีก ก็อาจเป็นไปได้ หากคิดดูกันอีกนะครับ หากบริษัทสถานประกอบการร่วมกับผู้ประกันตน ไม่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม อะไรจะเกิดขึ้น น่าคิดกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามได้เลย หากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ